สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้วันที่ 27 มิถุนายน 2563 นะคะ ตอนนี้ Lotto VIP นะคะ เดินมาได้ถึงรอบที่ 37 แล้ว แอดใหม่จะพามาดูสูตรสำหรับการเล่นพิกัดบนวันนี้นะคะ เป็นสูตรที่จะมาแนะนำ วันต่อวันสำหรับใช้เล่นวันนี้นะคะ แต่อย่าลืมว่าสูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะ ไม่มีสูตรไหนที่จะเดินทั้งวัน บางทีหลังจากที่แอดใหม่ลงคลิปแล้วเนี่ย สูตรมันอาจจะหลุดได้ ยังไงต้องรอเช็คสถิติดูก่อนนะคะ แต่ว่าสูตรก่อนหน้านี้เดินดีมาก สูตรจะขึ้นให้ที่ด้านข้างนะคะ สูตรแอดใหม่ขึ้นให้ที่ด้านข้างนะคะวันนี้จะ100บวก1นะคะ แล้วก็นับเพิ่มอีก1จะได้ตัวเลขมา2ลำดับ นำไปรูดบนเท่านั้นนะคะ2ตัว19ประตู นะคะ ตามภายใน3รอบ ตอนนี้ออกผลมาได้ที่37รอบแล้ว เดี๋ยวไปดูผลสัก10รอบย้อนหลังก็แล้วกันนะคะ ตั้งแต่รอบเที่ยงเป็นต้นมาก็เอารอบที่25ก็แล้วกันเนาะ รอบที่25นะคะ100บวก1นะคะ ได้เท่าไหร่ให้นับเพิ่ม7ก็จะเป็น8กับ9นะคะ8กับ9เนี่ยเข้าที่9ค่ะ เข้าในรอบที่27นะคะ จากนั้นก็2หลักร้อยคือ2นะคะ รอบที่26 2บวก1เป็น3ค่ะ นับเพิ่ม1เป็น4 3กับ4ก็เข้าที่3นะคะ รอบที่28ต่อไป4ค่ะ บวก1เป็น5เดินหน้า1เป็น6 5กับ6นะคะ เข้าที่รอบ30นะคะ เข้าที่6ค่ะ ต่อไปรอบ28นะคะ9บวก1เป็น0เดินหน้าเป็น1นะคะ0กับ1อันนี้เข้าที่0นะคะ รอบที่29ต่อไป5บวก1เป็น6ค่ะ6กับ7เข้าที่6นะคะ รอบที่30ต่อไป0บวก1ค่ะ ก็เป็น1กับ2นะคะ เข้าที่1ในรอบที่32ต่อไป9บวก1เป็น0เดินหน้า1เข้าที่1นะคะ รอบที่32ตอนนี้เห็นว่าสูตรจะเดินดีมากนะคะ เข้าในรอบที่1และ2ตลอดเลย ต่อไป5บวก1เป็น6ค่ะ เดินหน้า1เป็น7เข้าที่6นะคะ ต่อไป4บวก1เป็น5ค่ะ เดินหน้า1เป็น6เข้าที่6ค่ะ3บวก1เป็น4นะคะ4เดินหน้า1เป็น5เข้าที่5รอบ36ต่อไป2บวก1เป็น3เดินหน้า1เป็น4เข้าที่3ในรอบที่37นะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้สูตรเดินดี มากนะคะ แต่ว่าก็แน่นอนแหละ ลงสูตรให้ทีไรมักจะหลุดทุกทีนะคะ เพราะฉะนั้นรอดูสถานการณ์ก่อนก็แล้วกันนะคะ รอบปัจจุบันค่ะ 5บวก1เป็น6นะคะ เดินหน้า1เป็น7 6กับ7ตอนนี้ยังไม่ออกผลนะคะแอดใหม่เลื่อนขึ้นมานิดหนึ่งในรอบปัจจุบันรอบที่36 5บวก1เป็น6เดินหน้า1เป็น7ยังไม่ออกผล6บวก1เป็น7เดินหน้า1เป็น8ตัวเลขทั้ง2ชุดนี้นะคะ6กับ7เนี่ยเราจะเล่นในรอบที่37 38 39นะคะ6 7เราจะเล่นในรอบที่37ถึง39ส่วน7กับ8เราจะเล่นในรอบที่38ถึง40นะคะ เพื่อนๆลองเช็คสถิติกันดูก่อนเนาะ ไม่รีรอนะคะยังไงก่อนเล่นก็อย่าลืม คิดเสมอว่าการลงทุนมันย่อมมีความเสี่ยงนะคะ แอดนำผลที่ออกมาแล้วมาวางเป็นแนวทางให้เท่านั้น สูตรย่อมมีหลุดมีเข้าแน่นอนนะคะแต่เห็นว่าสูตรนี้เดินดีแล้วก็เป็นการลดทุนเล่นแค่2ตัวรูด19ประตูแล้วก็เล่นบนเท่านั้นนะคะ ก็เห็นว่าแนวทางนี้สามารถที่จะสามารถ เล่นได้นะคะเพื่อนๆสามารถนำไปใช้ได้ ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณในการเล่นของผู้เล่นเองอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แอดใหม่นำมาลงให้ในทุกๆวัน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ